안녕하세요 สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง OMK KPOP ช่องที่จะมาชวนทุกคนพูดคุยกัน และก็ชวนทุกคนมาเมาท์มอยกันเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆ รวมไปถึงประเด็นต่างๆที่น่าสนใจที่เกิดขึ้นในวงการ K-pop นะครับสำหรับในคลิปนี้นะครับเราก็จะมาอัปเดตเรื่องราวของ LISA ให้ทุกคนได้ติดตามกันอีกเช่นเคยนะครับเริ่มกันเลยดีกว่ากับเรื่องนี้นะครับก็เป็นเรื่องของ LISA กับความปังในวงการแฟชั่นนั่นเองนะครับเพราะว่าล่าสุดนี้คนดังในแวดวงแฟชั่นเนี่ยได้มีการกดติดตาม IG LISA อีกครั้งเรียบร้อยแล้วนะครับเพิ่มมาใหม่อีกหนึ่งคน นั่นก็คือมิมี่คเทรลนะครับได้มีการกด follow IG LISA เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ก็เป็นคนดังในแวดวงแฟชั่นนะครับเป็นแฟชั่นสไตลิสต์ไม่รู้ว่าเอ๊ะจะมีงานอะไรกันหรือเปล่านะครับหรือว่ายังไงกันแน่หรือว่าชื่นชอบในความเป็น LISA ชื่นชอบในความปังของ LISA ก็เลยกด follow ไว้ หลังจากนี้ก็ต้องมารอดูกันนะครับว่า LISA เนี่ยจะได้ร่วมงานกับแฟชั่นสไตลิสต์คนนี้หรือเปล่านะครับแต่ที่แน่ๆในวงการแฟชั่นในตอนนี้คือมีแต่คนอยากร่วมงานกับ LISA มากๆ มาอัปเดตกันต่อนะครับกับเรื่องราวที่แฟนๆเนี่ยเจอ LISA ในวันนี้ที่คาเฟ่ล่าสุดนี้ดูเหมือนว่ามีคนเจอ LISA เพิ่มเติมนะครับหลังจากคาเฟ่จบปุ๊บหรือว่าอาจจะก่อนไปคาเฟ่เนี่ยไปเที่ยวกันด้วยนะครับคนที่ LISA นั่งอยู่ด้วยในคาเฟ่เนี่ยก็คือต้าเหนิงนี่เองนะครับแล้วก็ดูเหมือนว่าผู้ชายหมวกส้มเนี่ยจะเป็นเจเจนะครับหรือว่าเจเลอร์นั่นเองก็เป็นแฟนของต้าเหนิง LISA กับต้าเหนิงแล้วก็เจเลอร์นะครับก็ไปเที่ยวด้วยกันนั่นเอง ไม่รู้ว่าพากันไปเที่ยวที่ไหนกันบ้างนอกจากคาเฟ่แต่ว่าแฟนๆเจอเพิ่มเติมเนี่ยที่ห้างสรรพสินค้านะครับไปช็อปกันแน่นอนเลย LISA เนี่ยน่าจะพาทัวร์เกาหลีหรือเปล่า แต่ใดๆก็คือเราได้เห็น LISA เนี่ยเที่ยวกับเพื่อนที่ไทยที่เกาหลีนะครับทุกคนครั้งนี้ก็คือมาแหวกแนวมากๆ ปกติแล้วเนี่ยจะเจอ LISA ถ้าไม่ไปกับแก๊ง97 ลายไปกับมินนี่นะครับก็จะไปกับ member หรือว่า manager แต่ครั้งนี้ไปเที่ยวกับเพื่อนที่ประเทศไทยนะครับที่บินไปเที่ยวที่เกาหลีด้วยกันนั่นก็คือเจเจแล้วก็ต้าเหนิงนั่นเองไม่รู้ว่าจะมีคนอื่นอีกหรือเปล่า นับเป็นโมเมนต์น่ารักน่ารักนะครับระหว่าง LISA กับเพื่อนไทย ตอนนี้เนี่ยบลิงไทยลิลลี่ไทยนะครับก็แซวกันใหญ่เลยว่าคนดังไปเที่ยวกับคนดัง คนดังจากเมืองไทยไปเที่ยวกับคนดังระดับโลกนะครับแถมยังเป็นเด็กไทยด้วยกันด้วย เพื่อนกันจะอยู่ที่ไหนก็เที่ยวด้วยกันได้นะครับครั้งนี้เนี่ยไปเจอกันที่เกาหลีใต้เลยนึง LISA ของเราก็ชิลมากๆ แต่งตัวก็ชิลนะครับไปเที่ยวแบบว่าโอ้โหกลับมาถึงปุ๊บไปเจอกับลูกๆ แล้วก็นัดเพื่อนๆออกไปเที่ยวกันต่อเลย ใช้ชีวิตแบบว่าร่าเริงสนุกสนานมากๆในตอนนี้แฟนๆบอกว่า LISA เป็นแบบนี้ดีที่สุดแล้วอยากทำอะไรก็ทำเลย อยากเที่ยวตรงไหนอยากกินอะไร อยากจะใช้ชีวิตยังไงทำมันแบบนั้นไปเลย ไม่ต้องสนใคร ไม่ต้องแคร์ใคร ไม่ต้องสนคำพูดใด ๆ ทั้งสิ้นนะครับและนี่ก็เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับ LISA ที่เรานั้นนำมาแชร์มาอัปเดตให้แฟนๆทุกคนได้รับฟังกันใครมีความคิดเห็นยังไงนะครับสามารถคอมเมนต์กันมาได้เลยสำหรับในคลิปนี้เราต้องขอตัวลาไปแล้วกลับมาเจอกันใหม่คลิปต่อไปนะครับฝากกดไลค์กด Subscribe ให้กันด้วยนะครับ สวัสดีครับ